ขอบคุณโดเนทหนึ่งบาทจากคุณสุภรัตน์ทวีผ่องด้วยนะครับ สู้ๆครับ ติดตามตลอด ขอบคุณมากครับ แปดบาทจากคุณนนทกรศรีวัจนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ห้าบาทจากคุณสุพงษ์เมยนรธา สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ ไวกิ้ง แผนปรนนิบัติงั้นเหรอ เอานะ การทำให้ลูกค้าสนุกก็เป็นงานของแฟนเช่า เหมือนแผนให้กำลังใจของซูมิจังละมั้ง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมีอะไรแบบนี้ด้วย เราจะมาเขินกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ หืม เอ๊ะ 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 เฮ้ย เป็นอะไรไปซูมิจัง ทำไมจู่ๆถึงมานั่งหน้าทางเข้าล่ะ เหนื่อยเหรอ เออ โอเคไหมซูมิจัง ไม่สบายเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรนะ เออ เดี๋ยว อะไรเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ นั่งก่อนแล้วกัน หืม เฮ้ย เพนกวิน เออ เฮ้ย ขึ้นบันไดด้วย เอ๊ะ กระตุกเชือกอีก <laughs> น่ารักจัง อย่างนี้นี่เอง ซูมิจังรู้สินะ แต่ไม่เต็มที่ไปหน่อยเหรอ แต่ก็น่ารักแหละ น่ารักมากๆ นึกถึงที่ลูกค้าคนอื่นมองเมื่อกี้เลย เรายังตกใจแทบแย่ นะ น่ารักเนอะ อืมอืม นอกจากเรื่องที่ซูมิจังไม่ค่อยสื่อสาร ยังมีอะไรที่ไม่รู้อีกเยอะเลย ถึงจะเป็นเด็กดีก็เถอะ ถึงให้เป็นกำแพงแค่ไหน ก็กดดันเหมือนกันนะ วิ่งออกมาแล้ว รถไฟปรนนิบัติความเร็วสูง ของซูมิจัง ฝีเท้าแห่งการมุ่งหน้าสู่การทลายกำแพง เออ ต่อไปจะไปไหนนะ มั่นใจจังแฮะ เออ เอ้ย หมาหมุน มันก็เหมาะกับการเดทอยู่หรอก โอเคไหมนะ ฉันแค่นั่งด้วย ก็โอเคแล้วใช่ไหม เออ มานั่งลูบหอยเหรอ ทำซะสวยเลยนะ อืมอืม สมแล้วที่เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ โอ้ย หน้าแดงแล้ว ปิดตาด้วย ฝืนอยู่ใช่ไหมเนี่ย นั่งคนเดียวดีกว่าไหมนะ แถมนั่งใกล้กันขนาดนี้ เราก็เขินเหมือนกัน เฮ้ย หืม ขยับแล้ว ก็สนุกดีนะ เออ เอ้ย ขาอ่อน เพราะใส่ชุดนักเรียนมาเหรอ แผ่นจากนั้นก็ถ่ายรูปที่ระลึก เอ๊ะ เปียวมาจากไหนน่ะ ห้องมืด เอ๊ะ สุมิจัง อยู่ไหนน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ พอไม่พูดยิ่งหายากเลย ร้านกาแฟในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เอ๊ะ เอ๊ะ ไปต่อแล้วเหรอ อุ๊ย ร้อนร้อน อืม แต่เรื่องน่าตกใจเต็มไปหมดเลย แบบนี้เราจะสนุกได้ยังไงล่ะ รถไฟสายซูมิจัง การเดทมันเหนื่อยเกินคาดแฮะ ฮะ ฮะ แต่ซูมิจังก็เหนื่อยเหมือนกันนี่ แผ่นมันแน่นไปหรือเปล่า แบบนี้จะดีเหรอ หืม โห อุโมงค์ใต้ทะเล จุดชื่อดังของชินากาวะอควาพาร์ค นี่มัน เจ๋วไปเลยแฮะ เอ๊ะ โอ้ โห นี่มันปลาฉนากนี่นา หายากมาก เอ๊ะ ประมาณสี่เมตรได้มั้งน่ะ ไม่อยากเชื่อเลยเนอะ ว่าจะโตได้มากกว่านี้อีกเท่านึง โอ้ มีปลากระเบนด้วย ไม่ต้องไปถึงโอนิกาวะก็ได้เห็นแล้ว สุดยอด อืม หืม แย่แล้ว เผลอสนุกจนลืมตัว ไม่ชอบแน่ เออ เอ๊ะ งั้น งั้นเหรอ สุดยอดเหรอ อืมอืม อืมอืม เออ อี อาจจะมองหาปลาฉนากยากหน่อย แต่เจ้าปลานี่ถูกคุ้มครองอย่างเข้มงวด ภายใต้สนธิสัญญาวอชิงตัน การจะหามาให้ได้สักตัวเห็นว่ายากน่าดูเลย ส่วนปลากระเบน ทั้งๆที่ตัวมันใหญ่ขึ้นมากๆ แต่กลับกินแต่แพลงก์ตอน การจะเลี้ยงให้โตแค่การต้องเอาแท้งน้ำมาก็ลำบากแล้ว การได้เห็นอะไรแบบนี้ในโตเกียวนี่สุดยอดเลยล่ะ อืมอืม เออแย่แล้ว เพลินจนได้ เออใกล้จัง เออ ตาเป็นประกายเชียว เด็กคนนี้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ มานี่แล้วสนุกน่าดู ปกติก็น่ารัก แถมยังเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจอีก แถมยังพยายามจะสนุกไปด้วย พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยแฮะ โอ้ สเตเดียมโชว์ปลาโลมาเหรอ งี้นี่เอง โชว์ปลาโลมาที่เห็นในทีวีของชินากาวะพาร์ค ฉันน่ะ อยากมาตั้งนานแล้ว ฮะ หืม งี้นี่เอง สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ว่า หมายถึงโชว์ปลาโลมางั้นเหรอ เตรียมมาเต็มที่เพื่อเราวันนี้เลยนี่นา ลองเลิกคิดมากแล้วสนุกดู ก็ดีนะ งั้นนั่งตรงนี้ไหม ขอบคุณทุกท่านที่มาดูโชว์ปลาโลมาของอควาพาร์คชินากาวะ ทั้งนี้สำหรับท่านที่นั่งบริเวณแถวด้านหน้า อาจจะมีโอกาสที่ท่านจะเปียกตั้งแต่หัวจรดเท้า ขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการเลือกที่นั่งด้วยนะคะ <laughs>
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。